โอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมบุญนารักทุกท่านยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่การกินนั่นเองนะวันนี้จะมากินลาบหมูนะผมไม่มีไม่มีข้าวเหนียวนะพอดีว่า กินข้าวไปแล้วก็เลยไม่กินข้าวเหนียวนะครับผม นี่ผมลาบหมูใส่หนังหมูด้วยนะเนี่ย หืม กินไม่เท่าไรพริกแม่งเข้าตาย พอดีว่าแถวบ้านผมเขาก่อสร้างนะผมแม่งเจียแห้งหนาก็ไม่รู้เพราะไม่เอามันพูดคำหยาบนะครับผม พริกเผาพริกไหม้ ขึ้นจมูกเลย ไม่ได้ถ่ายนานเลยคลิปกินทุลักทุเลชิบเป่งเลยกู เนื้อขาว หนังไก่ อากาศก็ร้อนอยู่แล้ว ยังมากินเผ็ดอีกกู อร่อยนะครับผม ผมชอบกินลาบที่ใส่หนังหมูนะอร่อย เห็นไหม อืม ว่าใช้มือนะครับผมกินไก่อะ มันทอนทอดมันไม่กัดไม่ขาด แต่เสือกบาดปากกูได้กูอย่างงง มันก็เจียอยู่ข้างหลังนี่แหละแต่ผมเปิดหน้าต่างเลย เนี่ยผมไก่ โคตรอร่อย ไก่โคตรอร่อยท่านผู้ชม บอกเลยว่าถ้ามีข้าวเหนียวอ่ะ อร่อยนะครับผม อร่อยมาก แสบตาด้วย กินแต่ไก่นะ อืม ดูความมันขึ้นดิ เนื้อแทบลุ่ยอ่ะ อืม ร้อน ดูควันแม่งขึ้นดิครับคุณผู้ชมดูดิ ในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ในนี่มันเห็นไง เออ หมดแล้วก็ทิ้งนะครับผม ไปเก็บไปปลูกไก่ก็ไม่ใช่ อิ่มว่ะ แม่งทำมาเยอะยิ่งหายแล้วกู จริงปะถ้ามีข้าวเหนียวผมว่าอร่อยมาก จริงกับข้าวเหนียวอะข้าวเหนียวร้อนๆอะ มันก็เอาไปคลุกข้าวอะคลุกข้าวสวยอะ โคตรอร่อยเลย หนังหมูชิ้นใหญ่ๆเลยเห็นไหม ไม่มีตัดนะครับผมมีแต่ต้ม ถ้าใส่ตับผมว่าอร่อยกว่านี้ พริกเผานะผมคือผมเอาพริกไปเข้าหม้ออบ เข้าหม้ออบในน้ำมันอ่ะ ตอนนี้โคตรร้อนเลยลม โอเคพัดลมเฮีย เอออิ่ม ทำกินเองได้นะผมลาบอ่ะมัน วัตถุดิบก็ไม่แพงนะ อ้ย ร้อนนะจริง คือเมื่อวานฝนตกหนักก็จริงเว้ยแต่แบบเวลาฝนตกอ่ะ ถ้าแม่งตกเบาๆใช่ไหมแม่งก็ทำให้อากาศรอบๆแม่งร้อนมากเลยจริงวะ ไอ้ที่นี้ก็เจียไม่หยุดเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับผมพอดีว่าข้างบ้านแม่งทำเสียงดังชิบเป๋ง ข้างมันเหมือนกัน อร่อยนะครับผมพริกเผา แต่อย่างเดียวแม่งเผ็ด รู้จักท้องอ่ะ ไม่น่ากิน อุ้ยไม่น่ากินเลยกูเผ็ด แสบท้อง โอ้ย ก็อิ่มนะท่านผู้ชม หืม เผ็ด หืม แม่งเผ็ดจนแสบท้อง โอเคงั้นก็คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมไม่ไหวแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย